เอา
เฮ้ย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 
หยุด
ขอเอา
อ๋อหลังท่อ
หยุดไม่กิน
เลยท่อไป
ของเลยของอ่ะเลือดหัว
เจ็บไปหมดเลยวะ
เอาหนีไปดิให้มันหน่อยดิเนี่ยโอ้ยมันควักควักควักอ่ะ
ผูกไว้ละผูกไว้ผูกไว้แล้ว
อะไร
มือหนีบมือให้มันหน่อยดิเนี่ย
อะไร
เสี้ยนเนี่ย
มา งานเงี้ยน อะไร
หลบเข้ามาหน่อยแล้วเดี๋ยวจะโดนหางไอ้ที่โซ่เขาเออ
จะหายเหี้ยน
เอาไอ้นี่ก็ฟันไอ้นี่เขาหนีบ
ออกยัง
ออกอ่ะนี่ให้ยายหน่อย
ไอ้เหี้ยคนยกโม่อะ
โอ้ยเชี่ยเข้าห้องน้ำได้ปล่อยบูดบูดบูด ไอ้สัส ตายบอกเออใช่เลยด้วย
เอาของระวางหน้าที่จะโดนโน้ต
ครับ
ขอให้ตายวางอ่ะ
วางมันไปเลยที่ว่า มันถึงไหมล่ะหัวปังอ่ะไปวางอ่ะ
ไม่ถึง นี่วางนี่เออนั่นแหละกันเออ
โอ้ยเวรจริงๆเลย ขึ้น
อุ้ยฉังหลง หัวไม่มีไว้ใส่
ปล่อยมัน
ดูเหนื่อยนะเหนื่อยนะเนี่ย
หัว เฮ้ยหัวไม่มีใส่หมวก
ไม่ต้องดึงมากหรือไม่แก่ไปเยอะ เอาต้องท้วม
เดินหน้าไป
ผลักกำแพงหน่อยไว้เข็มหัก
ครับ เดี๋ยวผมไอ้นี่
เข็มแคกไม่หัก
อย่างนี้ได้ โอ้โห
เดินหน้าไป
นี่แต่ไม่ได้นี่นะ
แล้วก็ไม่บอกด้วยนะว่าว่าขึ้นไอ้นั่น
เรื่องเท้าใส่มันมีเหี้ยอะไรอยู่เอ้า
เอาเข่ากดจะ กะเหลี่ยมไม้
ก็ไม่แรงโดนอะไร
หรือมันเจ็บมั้ง
มีแรง
เอา
ต่อไป
อย่าขัดไว้ โอ้โหหน้าใครวะหน้า
ได้
มี
อ่านได้ไหม
ไปเลย
หยุดหยุด
โอ้โหหมดแรงเลยอ่ะอย่า
โอ้ขึ้นกันต้นตีนอะไรมันไม่มีความก่อนมาแล้วขึ้นเอง
โอ้โหมันลงโซ่
เฮ้ยโซ่ อ้าวทำไมเขาจับไปเยอะแยะแล้วมึงมาจับอะไรอีกวะแล้วนี่จะปลดโซ่
มาเอ๋กูกักก่อน
ใช่
เดินถอยหลังอ่ะติดถัง
ไม่ติดมึงขึ้นมาเถอะเดี๋ยวเดินมา
มาขอกูหน่อยดิ
อ้าว
ขอไม้หน่อย
ไม่มี มาไว้มาไม่สบาย
ท่าดีวะเนี่ยมันจะหัวทิ่มเลยนะ
พอขึ้นปุ๊บนู่น
เป็นไร
หัวมาไม่โขกเสา
เดี๋ยวมือต้องเป็นม้า
มันจะออกไปเยอะตายมารวมกันเออ
หน้าไว้หนักหลัง
เอาก่อนเดี๋ยวลงไปรับมัน
เอ้าหลัง แล้วก็ไปอยู่นี่เลย
แหวกมันก่อนสิแหวกมันก่อนสิ
เอายัง
เอาพี่ขึ้นเลย
เออเอา
ไป
พี่ดิ
เดินหน้ามา
ขึ้นไป
โอ้พี่ยืนหลัง
เอาขึ้นไป
เอายัง
เอา
ปงปง
เอาละ
โอ้ดีอยู่หลัง
เสา
เออมึงต้องมึงเข้าสองจังหวะมึงจังหวะเดียวไปเลย
พี่ไปดิ เดี๋ยวไปพี่
มันจะเข้ากัน เอา
โป้งโป้งจริง
เออนะ
ไม่ได้ balance กันเลย
เนี่ยจะเข้ากันเดี๋ยวเปล่าเข้าสองจังหวะแล้วจังหวะเดียว
เหนือเหนือ
เอา อะไร ไม่จับจังหวะเอามาเลยเนี่ย ขึ้นไปถึงโขกได้อย่างเดียวเลยปักปักปัก
เดี๋ยว อ้าว
อยากง่ายหาหลังไม่ต้องไปห่มมากเลย
ผมจับปีกด้วยกระโดดขึ้นเลยไง
ยกต้นหน่อยเดียวนะ
หลังอะผมง่ายกว่าทางหน้า
ไม่ใช่มันห่มไม่ได้
ก็ไม่ต้องไปห่มแล้วขึ้นมา
โดนเจาะยางมันโดนเจาะยาง
เหรอแล้วเจาะนิ้วเนี่ยเดี๋ยวปล่อยปังเลยนะ
โอ้โหก็มันมีความสูงแค่นี้
อ้าว
เอายัง
อยู่ดีมาวางยาแล้วก่อนเอ้า
โป้งโป้ง
โดดไม่ได้เลยมันแรง
โอ้โห เบาๆไว้เนี่ยนะอ่อนเนื้ออ่อน
เอ็ดูด้วย
เดี๋ยวไปไป
อะไรวะ
เอาคิดได้แล้วกัน
ไอ้ตายมึง
อะไรอ่ะเอามายกมาดิ
ดีแล้ว
ยกมา
ตัว มึงงับไงวะเนี่ย
ยกนิ้วเลยรับหัวเนี่ยกูจะกลับปังแล้ว เอออยู่ไม่ได้ตรงเนี้ยปล่อย
เจ้าปล่อยเดี๋ยวเขาจะไปทางนู้น
โอ้โหช่วยทำไม
ปล่อยมัน
เออผมอย่างนี้เออ
เหนื่อยวะ